สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับวันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของคนเกิดเดือนกรกฎาคมภายในปีนี้นะฮะปี 2563 ว่าคนเกิดเดือนกรกฎาคมภายในปี 2563 นั้น เป็นยังไงกันบ้างนะครับปี 2563 เนี่ยคนเกิดเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีแต่เรื่องให้คิดให้หนักใจกินไม่ได้นอนไม่หลับทำอะไรไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรต้องคอยเป็นห่วงกังวลคนภายในครอบครัว เลยทำให้เราไม่สามารถทำอะไรได้เต็มที่นะฮะ ส่วนเรื่องของสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับช่องท้องหรือโรคที่เกี่ยวกับช่องท้อง เช่นโรคกระเพาะมีเรื่องให้คิดเยอะอาจจะทำให้มีอาการปวดหัวหรือเป็นไมเกรนได้และให้ระวังนิดนึงนะฮะโรคเกี่ยวเรื่องของความดัน การงานมีเกณฑ์ของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายก็จะมากขึ้นช่วงปีนี้จะเหนื่อยกับงานงานจะประดังประเดเข้ามาหาคุณเยอะมาก ถ้าคิดจะทำธุรกิจส่วนตัวอย่าเพิ่งลงมือทำอย่าเพิ่งคิดนะครับเพราะว่าช่วงปีนี้ยังไม่ถึงเวลาที่ คุณจะทำธุรกิจส่วนตัวนะในบางคนที่คิดจะลาออกจากงานอย่าเพิ่งลาออกจากงาน ให้ทำงานเดิมให้รักษางานเดิมไว้ก่อนทำงานเดิมไปก่อนอย่าเพิ่งลาออกจากงานนะครับ การเงินเหนื่อยกับภาระต่างๆรายจ่ายต่างๆของครอบครัวที่เข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบ ในช่วงครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนเกิดตัวเองลงมาจะเหนื่อยมากขึ้นภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นและภาระค่าใช้จ่ายต่างๆจะตกอยู่ที่ตัวคุณคนเดียว ความรัก คนที่โสดยังคงความโสดต่อไป คนที่มีแฟนความรักในช่วงนี้ดูนิ่งๆหวาดระแวงคิดเยอะคิดมากในเรื่องของความรักในเรื่องของคนรัก ในบางเรื่องปล่อยวางบ้างก็ดีนะครับ ถ้ามีอะไรในใจอยู่ก็ให้หันหน้ามาพูดคุยกันแล้วความรักจะดีขึ้น คนที่อยากมีบุตรปีนี้ในช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป คนที่ไม่มีบุตรจะมีเกณฑ์การที่จะได้มีน้องได้บุตรสมใจหมายนะครับ และอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะฮะของเดือนสิงหาคมนะครับภายในปี 2563 นั้นเขาจะเป็นยังไงกันบ้างและถ้าสนใจอยากดูส่วนตัว ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์ติดต่อ 062-446-4152 หรือทักเข้ามาได้ในเฟซคชสารพยากรณ์หรือ ID Line สมยศ somyot 29 นะครับ สวัสดีครับ